สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ สมาชิกคนดวงเฮงนะครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับเนาะอ่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับอ่า เอาเปิดตัวมาซะตื่นเต้นเลยนะครับเนาะเออนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับในงวดนี้นะครับ ในวันนี้นะครับหมานไหมครับหมานไหมครับ โชคดีกันบ้างหรือเปล่านะครับเนาะอ่า นะครับ มาสักทีนะครับ เข้ามาทั้งสามนอยเลยนะครับสำหรับผลนะครับฮานอยพิเศษนะครับออกสามห้าหนึ่งนะครับเจ็ดสาม ผมก็ให้เน้นเจ็ดนะครับรูดเจ็ดตัวเดียวเลยนะครับฟุกอีกแล้วนะครับเนาะเออนะครับก็มาเจ็ดสามนะครับตรงๆเลยนะครับอันนี้ก็มาในแปดคู่ยินดีด้วยนะครับผม สำหรับผลฮานอยนะครับปกตินะครับออกเก้า สอง หนึ่ง แปด หนึ่งนั่นแหละครับที่ผมบอกไว้นะครับ ดีนะไม่ตัดทิ้งไปนะครับที่ผมบอกว่าแปดหนึ่งนะครับใครยังไม่ฟังก็ไปฟังคลิปที่แล้วนะครับผมพูดอยู่นะครับว่าแปดหนึ่งเนี่ยมันมีในแปดคู่นะครับผมไม่เห็นมันออกแล้วผมก็เลยตัดไปเป็นตัวกันนะครับแต่ก็ยังได้นะครับเนาะได้เด่นหนึ่งรูดหนึ่งผมให้เน้นเด่นหนึ่งรูดหนึ่งก็ได้เข้าไปเนาะเออนะครับก็เด้งเลยนะครับวันนี้นะครับนั่นแหละครับเด้งที่สองนะครับ ต่อไปนะครับแต่เสียดายเนาะไม่ได้จับตัวเด่นใส่กันนะครับหนึ่งกับสองนี่ก็ได้ไปก็ได้เจาะอีกนะครับไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอนะครับเนาะฮะนะครับเดี๋ยว ได้เยอะไปเดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วยนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวฮานอยเดี๋ยวเขาไม่เล่นกับเราด้วยนะครับเออนะครับกินน้อยๆนะครับกินนานๆนะครับเนาะฮะนะครับต่อไปไปต่อนะครับก็จะเป็นนะครับในฮานอย vip นะครับออกหนึ่ง เจ็ด หก สาม สองนะครับ เสียดายสามตัวนะครับเนาะให้ไปศูนย์ หก เจ็ดนะครับออกมาหนึ่ง เจ็ด หกครับแต่ก็ยังดีครับได้ไปตัวเจาะไปนะครับตัวเจาะหก เจ็ดนะครับก็ให้เด่นหนึ่งเด่นหกนะครับให้รูดหนึ่งอันนี้ก็ไปหลักร้อยนะครับใครวิ่งไปก็ได้นะครับเนาะหกก็ได้นะครับอ่ะนะครับ ก็นั่นแหละครับในวันนี้นะครับสำหรับฮานอยนะครับนั่นแหละครับวันที่รอคอยนะครับมานานแสนนานนะครับมาสักทีนะครับเข้าสามนอยนะครับเอามาตั้งทีนะครับน้ำตาจะไหลนะครับกว่าจะมาได้ เออนะครับกว่าจะมาได้นะครับผมก็ต้องต้องเป็นตากุ้งหยอกุ้งยิงโอ้ยยังไม่หายเลยนะครับ จะไปผ่าก็กลัวนะครับขอให้กินยาแล้วมันหายแล้วมันก็แตกไปเองนะครับเนาะ นะครับก็นั่นแหละครับก็ต้องขอบคุณนะครับสมาชิกนะครับทุกๆท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังกายนะครับแล้วก็แรงใจนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผม ก็มาในสำหรับในวันนี้กันเลยนะครับในวันที่ห้านะครับอันนี้ก็จะมีหวยลาวด้วยนะครับมีหวยลาวด้วยเด้อนะครับหวยลาวในงวดที่แล้วก็ตามนั้นเลยครับเนาะแหมนะครับโชคดีกันไปแก้ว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 เลยนะครับ วันนี้นะครับสำหรับวันที่ห้านะครับฮานอยพิเศษนะครับที่ออกรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ถ้าคอทำไมเจ็บคออ่านะครับฟังดูให้มันตื่นเต้นนะครับมันคึกคืนกันหน่อยนะครับเนาะอ่านะครับเมื่อวานนี้ผมผมร้องเพลงให้ไปนะครับอ่ามาสามนอยเลยนะวันนี้ก็จะร้องอีกนะครับเนาะเออนะครับเอาเพลงอะไรดีนะครับ เมื่อวานนี้ร้องเพลงฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้นะครับก็สำหรับนะครับฮานอยนะครับ พิเศษเนาะก็จะมีเด่น ศูนย์นะครับแล้วก็เด่น หนึ่งนะครับ เมื่อวานเน้นหนึ่งเด่นหนึ่งวันนี้ ไม่มาวันนี้ก็มาหนึ่งอยู่ครับแต่ผมชอบศูนย์นะครับชอบศูนย์ ชอบศูนย์เลยนะครับเด่นศูนย์รูดศูนย์ตัวเดียวนะครับใครชอบรูดนะครับสายรูดก็รูดเป็นไปเลยนะครับโยโย่ ตึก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 นั่นเลยครับ สำหรับนะครับการจับคู่นะครับจับคู่นะครับในวันนี้นะครับในวันนี้ก็จะเป็นนะครับศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์ห้า ต่อไปศูนย์หก แล้วก็หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ ตัวสุดท้ายหนึ่งสี่ แปดคู่จบไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับถ้าชอบก็เอาแปดคู่นะครับ ตัวกันก็จะเป็นหนึ่งหก แล้วตามด้วยศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด พาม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  เออยังกับดีเจนะครับแม่นี่ครับผมนั่นเลยครับนั่นเลยครับผ่านไปนะครับสำหรับในนอยแรกนะครับไม่รู้จะฟังรู้เรื่องกันหรือเปล่านะครับเนาะ เออว่าอะไรก็อยากหัวจากของนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับก็จะเป็นนะครับ ก็จะมีสามตัวเนาะมีสามตัวก็คือหกศูนย์สี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ เจ็ด ศูนย์หก นะครับได้นะครับจบไปนอยแรกนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับสิวหัวนี้นะครับเนาะเออนะครับขีดสูตรไลค์นะครับสิวขึ้นดีนะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับนะนะครับดีอยู่ไม่ไปขึ้นตรงแก้มนะครับหายากนะขึ้นตรงนี้แหละดีแล้วนะครับสิวนะครับเนาะนะนะก็เหมือนหวยนะเรื่องสิวๆนะ เกี่ยวอะไรกันเนี่ยนะครับนั่นแหละครับจบไปนอยแรกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยนะครับปกตินะครับฮานอยปกตินะครับที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกานะครับสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งในวันที่ห้านี้นะครับผมจะเน้นไป ตัวเด่นนะครับเด่นไปที่เด่น หนึ่งนะครับ แล้วก็เด่น แปดนะครับเออนะครับไม่รู้ครับสูตรให้มาแบบนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานนะครับถ้าเชื่อสูตรก็จับมาใส่ในแปดคู่นะครับไม่รู้ว่าจะจับตัวกันกันหรือเปล่านะครับเนาะเมื่อวานเนี่ยก็มันออกตัวเดิมเนาะให้สูตรให้มาตัวเดิมปะนะครับก็เลยตัดไปเป็นตัวกันนะมันจะออกตัวเดิมหรือเปล่าออกมาอีหลีนะครับ อ่านะครับก็ตัวกันก็ยังดีนะครับที่กันไว้เป็นตรงๆแปดหนึ่งนะครับจับกันหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่านะครับเนาะจับกันมาเนาะเนี่ยเนาะ เนาะตัวเก่าเนาะเลขยังเออนะครับ เน้นนะครับ เน้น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 วันนี้เน้นแปดนะครับ เน้นแปดนะครับเด่น ไม่เอาดีกว่านะครับเปลี่ยนใจนะครับเน้นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับเด่นหนึ่งรูดหนึ่งใครสายรูดใครสายวิ่งใครสายไม่ไปเช้าใครสายแล้วสวยนั่นแหละครับสายได้ก็สายนั่นแหละครับนะเออนะครับเด่นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็น หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่นะครับ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดห้านะครับ แปดคู่ที่ให้เน้นนะครับตัวกันนะครับตัวกันก็จะเป็นหนึ่ง สองนะครับแล้วก็แปดเก้านะครับ นั่นแหละครับถูกใจกันหรือเปล่าถูกใจกันก็กดไลค์ไม่ถูกใจกันก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะครับถูกหวยก็กดไลค์ไม่ถูกก็กดไลค์นะครับไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับนอกจากกดไลค์นั่นแหละครับยิ่งเห็นไลค์เยอะๆนะครับยิ่งเห็นคอมเมนต์เยอะๆนะครับยิ่งมีกำลังใจนะครับในการไปคิดสูตรหาสูตรนะครับเนาะอ่านะครับ สามหลับสามตัวนะครับก็จะเป็นหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดห้า เจ็ด หนึ่งสี่นะครับ สามตัวผ่านไปนะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับหรือ วี ไอ พี นะครับโอ้มันจะต่างกันยังไงเนี่ย นะครับนั่นแหละครับที่ออกรอบ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เสียดายนะครับเนาะเสียดายสามตัวไหมโอ้เนาะให้ไปศูนย์นะครับศูนย์หกเจ็ดนะครับออกมาหนึ่งเจ็ดหกนะเออนะครับเสียดายเสียดายเสียดายแต่ไม่เสียใจเอาใหม่งวดหน้ายังมีสำหรับสามตัวสามตัวไม่ค่อยมาเลยนะครับเนาะเออนะครับมาสองตัวนะครับเอาแค่สองตัวก็พอแล้วนะครับเนาะเออนะครับสามตัวก็เผื่อฟุกไปนะครับเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับผมจะเน้นให้กับสองตัวเนาะนะครับ วี ไอ พี วันนี้นะครับวันที่ห้าผมจะเน้นไปที่เด่นหนึ่งนะครับแล้วก็เด่นสอง สำหรับเน้นตัวเดียวนะครับให้ไปรูดไปฟันนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปเน้นหนึ่งไปออกหลักร้อยเนาะอ่าวันนี้เนี่ยครับตามเหมือนเดิมตามเหมือนเดิมนะครับตามไปที่ในเด่นหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งนะครับรูดหนึ่งนะครับหนึ่งไปเลยนะครับไม่ต้องเป็นที่สองไม่ต้องเป็นที่สามรองใครเป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งเราต้องเป็นที่หนึ่งวันนี้ยืนหนึ่ง แก้ว จับคู่ก็จะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก สองแปดนะครับผม ตัวกันนะครับตัวกันก็จะเป็นหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็สองศูนย์นะครับ สามตัวนะครับก็จะมีสี่ สอง แปด สี่ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้านะครับ ได้แล้วครับจบไปนะครับทั้งสามฮานอยครับกว่าจะจบนะครับเจ็บคอนะครับผมจะตะโกนทำไมก็ไม่รู้นะครับเนาะ <laughs> อ่านะครับต้องฮึกเหิมต้องคึกคืนคึกคืนมันต้องคึกคืนนะครับเนาะอ่านะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีทั้งลาวทั้งฮานอยลาวแล้วก็ฮานอยฮานอยแล้วก็ลาวนะครับอ่านะครับสลับกันทำไมเข้ามาเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละครับเนาะอ่านะครับก็ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเนาะใครที่กำลังนะครับ ท้อแท้นะครับกำลังผิดหวังนะครับกำลังนะครับเสียดายนะครับกำลังจะนะครับแบบว่าจิตใจไม่ค่อยนะครับจะชุ่มชื่นนะครับก็ยังไงมาดูคนดวงเฮงก็ได้นะครับเนาะดูคนดวงเฮงนะครับเผื่อจะช่วยได้นะครับ <laughs> จะช่วยได้หรือเปล่านะครับเนาะเออใครกำลังเหงาเหงาเหงาอะไรใครกำลังเหงาใครกำลังเศร้าใครกำลังอกหักนะครับก็มาดูคนดวงเฮงใครไม่ถูกหวยใครไม่โชคดีนะครับก็มาดูคนดวงเฮงนะครับใครไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับกดเข้ามาดูคนดวงเฮงนะครับเนาะเอออะไรก็จะดูคนดวงเฮงนะครับเนาะอ่ะนะครับไร้สาระมากพอแล้วนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ห้านะครับทั้งฮานอยนะครับแล้วก็ทั้งลาวนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือผมเอ่ยวาจาใดนะครับที่ไม่เหมาะไม่ควรผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวยเด้อดึงเด้อเด้อดึงเด้อเด้อดึงเด้อเด้อเด้อดึงเด้อถูกหวยถูกหวย ถูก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